สวัสดีครับนิรุตฟาร์มนะครับ วันนี้ทดสอบอัตรางอกของเมล็ดพันธุ์หญ้านะครับ ผ่านไป 12 ถึง 13 วันนะครับ สนใจเมล็ดพันธุ์หญ้าสำหรับปลูกเลี้ยงสัตว์นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่นิรุตฟาร์มนะครับ 0862414749 นะครับ ID Line 0862414749 นะครับ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์สวีทจัมโบ้นะครับ อันนี้เป็นอาตาตั้มนะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดนะครับ นี่เป็นกินีบอมมาซ่านะครับ อันนี้เป็นลูซี่นะครับ อันนี้เป็นกินีสีม่วงนะครับ ดูครับเมล็ดพันธุ์คัดพิเศษเกรด A นะครับ คัดคุณภาพเน้นคุณภาพ รับประกันอัตรางอกสูงนะครับ มองหาเมล็ดพันธุ์หญ้าสำหรับปลูกเลี้ยงสัตว์ ต้องที่นิรุตฟาร์มนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ